ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติ น้ำตกชาติตระการนะครับ นี่ฮะ ก็เรากำลังจะขึ้นไปที่น้ำตกนะครับ ที่นี่มีทั้งหมด 7 ชั้นครับ แต่ว่าวันนี้เรามาสักบ่าย 3 ละ ก็ขึ้นได้แค่ชั้นเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าข้างบนมีอะไรเนาะ ว่าชั้นที่ 1 เขาจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวก็พาไปดูกัน ไป สำหรับน้ำตกชาติตระการนะครับ ตั้งอยู่ที่เขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก และน้ำตกชาติตระการแห่งนี้เนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งก็คือน้ำตกปากรอง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกัน 7 ชั้นนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมมาช้าครับ ซึ่งก็เลยทำให้ได้เที่ยวแค่ชั้น 1 ที่ชั้นเดียวนะครับ และก็ชั้นที่ 1 เนี่ยก็ชื่อมะลิวัลย์ ซึ่งมีความสูงประมาณ 8 เมตรนะครับ แล้วก็เป็นหน้าผาสูงชัน สามารถลงเล่นน้ำได้บางจุดนะครับ เน้นย้ำว่าบางจุด หากจุดไหนที่ลึกมากๆเนี่ยก็จะมีป้ายเตือนอยู่ครับ ที่นี่เราสามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ แบบนอนกลางคืนฟังเสียงธรรมชาติ ตื่นเช้ามาก็มาถ่ายน้ำตก มาฟังเสียงน้ำตก ผมว่ามันฟินสุดๆไปเลยครับ สำหรับใครที่มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่นะครับ ไปแล้ว